เออ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้ tiger เสือออร์แกนดูก่อน tiger เสือ tiger เสือนะลูก เสือออร์แกนเห็นเสือไหม เสือ อันนี้อะไร zebra ม้าลาย zebra ม้าลายออร์แกนเห็นม้าลายไหม zebra ม้าลาย เห็นปะ zebra ม้าลาย นี่อะไร P I G pig หมู อูดอูดได้ทำปากสิ หมู แม่สอนไงหมูอ่ะ อูดอูดทำไง แม่ให้ทำปากไง อูดอูดอ่ะ pig หมู หมูเหมือนออร์แกนเนี่ย หมู pig หมู อันนี้อะไร อันนี้อะไรวะเนี่ย monkey ลิง นี่ monkey ลิง ใช่ออร์แกนไหม monkey ลิง ใช่ไหม ใช่ออร์แกนไหม ออร์แกนเองค่ะ นี่ monkey ลิง ลิง ใครเป็นลิง